สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ เราก็เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ต้องอ่านโจทย์ให้ดีวิเคราะห์โจทย์ ให้รู้ว่าไหนโจทย์ถามมันไหน โจทย์บอกแล้วก็ต้องคิดให้ได้ว่าหาคำตอบวิธีอะไรวันนี้ครูให้ทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเล่มสีชมพูหน้าที่ 84 85 86 สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบต่อนะคะ ร้านขายเครื่องเขียนมีสีเทียน150กล่องสีไม้120กล่องร้านขายเครื่องเขียนมีสี ไม้น้อยกว่าสีเทียนกี่กล่องดูโจทย์ถามนะคะร้านขายเครื่องเขียนมีสีไม้น้อยกว่าสีเทียนกี่กล่อง ต่อไปโจทย์บอกร้านขายเครื่องเขียนมีสีเทียน150กล่องสีไม้120กล่องหาคำตอบนักเรียนก็ดูสีเทียนทั้งหมด150สีไม้120แล้วก็สีเทียนน้อยกว่าสีไม้ก็คือเอา150ลบด้วย120นะคะเราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ0ลบ0ก็ได้0นะคะ5ลบ2เราก็นับต่อจาก2ให้ถึง5ก็จะได้3นะคะ1ลบ1ก็ได้0และร้านขายเครื่องเขียนมีสีไม้น้อยกว่าสีเทียน30กล่องค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะฟาร์มแห่งหนึ่งมีแพะ580ตัวมีวัวน้อยกว่าแพะ190ตัวฟาร์มแห่งนี้มีวัวกี่ตัวดูโจทย์ถามนะคะฟาร์มแห่งนี้มีวัวกี่ตัวโจทย์บอกฟาร์มแห่งนี้มีแพะ580ตัวมีวัวน้อยกว่าแพะ190ตัวทีนี้ดูวิธีคิดนะคะมีแพะทั้งหมด580มีวัวเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเราต้องหาอันนี้แต่มีน้อยกว่าแพะอยู่190ตัวเพราะเราก็หาคำตอบจากการที่เอา580ลบด้วย190นะคะ แล้วก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็0ลบ0ก็ได้0นะคะ8ลบ9ไม่ได้ก็กระจายมาเป็น18 18ลบ9เราก็นับต่อจาก9ให้ถึง18ก็จะได้9นะคะตัวนี้เหลือ4 4ลบ1เราก็นับต่อจาก1ให้ถึง4ก็จะได้3นะคะเพราะงั้น ฟาร์มแห่งนี้มีวัว390ตัวค่ะ เรียนดูตัวอย่างต่อไปนะคะชาวสวนปลูกเงาะ450ต้นปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน124ต้นชาวสวนปลูกทุเรียนกี่ต้นดูโจทย์ถามนะคะชาวสวนปลูกทุเรียนกี่ต้นโจทย์บอกชาวสวนปลูกเงาะ450ต้นปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน124ต้นดูวิธีหาคำตอบนะคะ ก็มีเงาะทั้งหมด450ต้นมีทุเรียน มากกว่า เงาะอยู่ 124 ต้นเพราะเราก็ต้องทำวิธีบวกนะคะคือเอา 450 บวก 124 เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ 0บวกกับ4ก็ได้4นะคะ5บวกกับ2ก็ได้7 4บวกกับ1ก็ได้5นะคะเพราะฉะนั้นชาวสวนปลูกทุเรียน574 ต้นค่ะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดในเล่มสีชมพูนะคะหน้าที่84
ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 84 นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ คำสั่งคือเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ พี่ออมเงินได้ 542 บาท น้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่ 211 บาท น้องออมเงินได้กี่บาท โจทย์เขาถามว่าอะไรคะ น้องออมเงินได้กี่บาท โจทย์บอกอะไรคะ พี่ออมเงินได้ 542 บาท น้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่ 211 บาท นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์มานะคะ แล้วก็ตอบข้อนี้เป็นบวกหรือลบคะนักเรียน ข้อนี้เป็นลบนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ สวนแห่งหนึ่งปลูกทุเรียน 142 ต้น ปลูกทุเรียนน้อยกว่าปลูกมังคุด 122 ต้น สวนนี้ปลูกมังคุดกี่ต้น โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามสวนนี้ปลูกมังคุดกี่ต้น โจทย์บอกอะไรคะ สวนแห่งหนึ่งปลูกทุเรียน 142 ต้น ปลูกทุเรียนน้อยกว่าปลูกมังคุด 122 ต้น ข้อนี้นักเรียนคิดว่าบวกหรือลบคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นบวกนะคะ นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ หาคำตอบมาใส่นะคะ ต่อไปหน้าที่ 85 นะคะ วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ ข้อที่ 1 สวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีนกยูง 345 ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง 203 ตัว สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัวค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ให้นักเรียนวงกลมนะคะ ก็คือสวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกนั่นก็คือ สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีนกยูง 345 ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง 203 ตัวค่ะ ข้อนี้เป็นบวกหรือลบคะ เป็นลบนะคะ นักเรียนก็หาคำตอบมา ใส่ที่ตอบตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ
ดูข้อที่2นะคะ วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้135หน้า วันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้าเมื่อวานอ่าน หนังสือได้กี่หน้านักเรียนก็วง รอบที่โจทย์ถามก็คือเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้าและขีดเส้นใต้ ที่โจทย์บอกก็วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้135หน้า วันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้าทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำวิธีอะไรนะคะโจทย์บอกว่า วันนี้แก้วตาอ่านได้135หน้าแต่วันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้าก็ถามเมื่อวานก็ต้องมากกว่านี้ใช่ไหมคะเพราะงั้นก็ทำวิธีบวกนะคะ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ปีนี้โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด653คนปีนี้มีนักเรียนน้อยกว่าปีที่แล้ว72คนปีที่แล้วโรงเรียนนี้มีนักเรียนกี่คนนักเรียนก็วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามและก็ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกนะคะแล้วเราก็มาวิเคราะห์โจทย์ เห็นไหมคะเขาบอกว่าปีนี้โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด653คน แต่ปีนี้มีนักเรียนน้อยกว่าปีที่แล้ว72คนมันก็ต้องน้อยกว่าตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็ต้องเอาไปลบนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ653ลบ72เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็หาเองค่ะ ดูคำสั่งนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบฟาร์มแห่งหนึ่งมีม้าน้อยกว่าแพะอยู่143ตัวถ้ามีแพะ224ตัวฟาร์มนี้มีม้ากี่ตัว นักเรียนคิดนะคะ มีเขาบอกว่ามีม้าน้อยกว่าแพะอยู่143ตัว ถ้ามีแพะอยู่แค่นี้ตัวเขาถามว่ามีม้ากี่ตัวนักเรียนก็ต้องทำวิธีลบนะคะ ก็นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แต่ก็หาคำตอบส่วนข้อ2ข้อ3ข้อ4นักเรียนก็ต้องคิดเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ